ขอฮานอยเมื่อวานให้สี่หกสี่เก้า ถ้าออกแบบอันนี้โอ้ บ่เคยขอฮานอยเพิ่นสามตัวเลยขอสองตัวก่อน รวย บ่เอาหลายดอก ขอสองตัวว่าแต่มันออกคู่มื้อหนูก็รวยแล้วล่ะสองตัวนี่ หนูเชื่อว่าหนูได้มัน ค่ะอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะพี่น้องมื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะอยู่เนินพระธาตุเนาะค่ะ บุญใดที่เฮ็ดมาก็ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ที่กำลังรับชมคลิปณตอนนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่ห้าเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบมา เนินพระธาตุเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยิบตัวเลขตัวใดมันก็ออกตัวนั้นเนาะค่ะ ทำบุญทุกวันถูกหวยทุกวันค่ะ พี่น้อง ศีลทานภาวนาเฮ็ดได้ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สาธุสาธุขอบารมีปู่เฒ่าคำสิง บารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวง มื้อนี้ก็มาอนุโมทนาสาธุบุญให้แล้วก็ ถวาย หมากพลู ปู่บอกว่าอยากสูบยา ที่แรกว่าสิเอาแบบ บุหรี่ที่มันแบบ ยุคปัจจุบันเนาะพี่น้องบุหรี่ที่มันเป็นยุคปัจจุบันมาลองเบิ่ง ก็ได้แบบโบราณ พันใบตองนี่ล่ะ สาธุค่ะแม่สี่เก้าเมื่อวาน หยิบตัวใดก็ออกตัวนั้นล่ะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ ฝากคอกงัวไว้ก่อนเด้อ สาธุปู่ดำ เดี๋ยวไหว้พระกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยเมื่อวานบ่ให้ถือจัก สี่ห้าแสนนี่เมื่อวานนี่ สิบสิบเลยนี่ ขอให้ยอดถึง ถ้ามื้อแลงแตกสามตัว บ่เคยขอสามตัว โอ้ยเอาแต่ฮานอยนี่สองตัวก็พอแห้ง เดี๋ยวลาวพัฒนาไปขอปู่เพชรกับแม่ย่า ก็ได้แล้ว เอ้ยลาวไหมล่ะ เอาไปว่ามาลงสวนเจ้าของก็มีเด้ มันตำกันตายล่ะตำน้อยก็ตำลาว ลมก็แห้ง กะบ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้องกะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนโชคดีค่ะ ผู้ใดที่จะไป ข้ามแม่น้ำโขงนำกันผู้ใดที่ร่วมถวายผ้าไตรทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเดี๋ยววันอาทิตย์เจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะอยากทำบุญลงศพเนาะค่ะเดี๋ยววันอาทิตย์ไปจังหวัดนครนายกเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มีหยังขาดเคลื่อน ถ้าบ่มีหยังมาแบบ ซักผ้าให้ไปทางอื่นเนาะค่ะพี่น้องบ่มีหยังนำพาให้ไปทางอื่นค่ะ น่าจะนครนายกเนาะค่ะเพราะว่าบ่ได้ไปหาย่านาค คือแบบ นานอีหลีค่ะ ที่บ่ได้ไปเพิ่งบารมีบ่ได้ไปหาย่านาค ขึ้นเขาชะโงกก่อนพี่น้อง โดยเฉพาะปู่พญานาคราชวัดถ้ำสาริกาคือที่สุดกับปู่พญายักษ์เนาะค่ะพี่น้อง ไปยามใดก็ได้โชคลาภ บ่ว่าจะเดินทางไปไสก็ได้โชคลาภตลอดเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบ ก็ให้พี่น้องมามาหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็ให้ข้อยผลิตเงินใส่กระเป๋าข้อยก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจะแบ่งสรรปันส่วนไปให้เบิดซุคนล่ะค่ะที่มีโชคมีลาภและร่วมทำบุญผู้ใดทำบุญแบบบ่คิดก็ให้แบบบ่คิดเช่นกันผู้ใดคิดหลายก็อยู่ซื่อก่อนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไหว้พระทำบุญค่ะอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันค่ะพี่น้องตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อรวยๆเบิดสุผู้สุคนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุบุญใดที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดเกิดเป็นผลบุญแล้วมื้อนี้ข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุบุญขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้องค์เทพเทวาแม่นางไม้แม่นางตะเคียนดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่สถานที่แห่งนี้มื้อนี้มาขอพรบ่ว่าจะขออิหยังก็ตามแต่ก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนารวดเร็วทันใจอนุโมทนาสาธุบุญเด้อทุกๆท่านทุกๆดวงจิตตกใจเบิดไหว้พระทำบุญพี่น้องการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ออกมาจากใจเฮานี่ล่ะคนเฮาก็อยู่ในศีลกินในธรรมมันก็รวยเองแหละคิดหยังหลายเดี๋ยวเราเอาอ่าดอกไม้เนาะค่ะไปถวายปู่เฒ่าคำสิงขึ้นเนินพระธาตุเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มาถวายปู่ดำปู่ดำก็ให้โชคลาภเนาะค่ะพี่น้องให้คู่มื้อละมื้อนี้เพิ่นก็ให้คือเก่าบ่มีมื้อใดมาบ่ให้สาธุแม่แม่ตะเคียนอยู่นี่ก็ให้สาธุให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อมื้อนี้เอาหมากพลูเอาดอกไม้หมากพลูมาถวายมื้ออื่นถูกเลขสิมาเก็บทำความสะอาดให้มีหยังให้นอกจากอนุโมทนาสาธุบุญให้แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ล่ะปู่สาธุสาธุบุญใดที่ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างมาลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ปู่เฒ่าคำสิงขอให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้แตกสามตัวตรงลาวพัฒนาลาวพัฒนาขอให้แตกสามตัวตรงให้ได้จำนวนเงินที่ต้องการเด้อปู่เพื่อที่จะไปนำนำไปสร้างบุญสร้างบารมีต่อๆไปสาธุรวยรวยรวยข่อยน่ะรวยอยู่แล้วล่ะมีมื้อใดก็บ่ถูกเลขตั้งแต่วันจันทร์ยันวันศุกร์เนี่ยถูกเลขได้หลายกว่าเฮ็ดงานสิบปีกาไฟไปไสน้อจุดบุหรี่ให้ปู่ก่อนซื้อคู่มื้อเด้กาไฟนี่หายคู่มื้ออันพญานี่โอ้ยกินบุหรี่แฮงอีหลี โอ้ แบบ โอ้ คือที่สุดแฮงเพิ่นนี่ มายามใดก็ได้กินแต่ยาสูบได้กินบ่ อันนี้เว้าตามความจริง แสดงว่ามาสูบยาแฮง เดี๋ยวจะเอาแบบ สาธุปู่ ปู่ดำเจ้าพ่อดำ เอาอันนี้มาให้แล้วนะปู่ อันนี้เอาไว้ก่อนเด้อ หนูอันเมียนให้อยู่มื้ออื่นก่อน ใส่ใส่น้อหาหม้องหาบ่อนก่อนเด้อพี่น้อง มีตาเป็นเพชร ไม่เป็นไรหรอกเพิ่นบ่ถือดอก น้ำนี่ก็กลัวหมด ฮานอยมื้อแลงออกหม้องใดก็ได้ปู่บ่เอาหลายดอก ขอสองโตว่าแต่มันออกคุมื้อหนูก็รวยแล้วล่ะสองโตนี่ หนูเชื่อว่าหนูได้มื้อนี้ได้ยาสูบมาพร้อมเด้ปู่ ที่แรกว่าสิเอาแบบสมัยปัจจุบันเด้ปู่ ให้เพิ่นให้ ศาลก็โฮกเนาะปู่ให้หนูถูกสิบสองล้านนี่นะงวดนี้บ่สิบสองล้านก็สามสิบล้านนี่ หนูสิเฮ็ดศาลให้แบบ กิบเลยเนี่ยหนูสิไปหยิบลอตเตอรี่อยู่วัดแสนสุข ให้แบบ ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เอาลูกน้องสราวุธมาเซ็ต มีหยังให้ดอกปู่อนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญเด้อท่านปู่ ผู้ใดมันเฮ็ดก็คือเฮ็ดฟ้าวบ่หรืออิหยังนี่ปู่ อือเอาออกให้อื้อ เป็นเดี๋ยวเพิ่นก็ให้อีกมื้อแลง จุดยาสูบให้ปู่ก่อน มันปัจจุบันกับ ยาสูบปัจจุบันก็อีกจะอีกรสชาติหนึ่งอันนี้สิเป็นยาสูบสมัยโบราณนี่มันแซ่บคือปัจจุบันบ่วะ เดี๋ยวเอามาลองให้ปู่เบิ่ง เดี๋ยวเราจุดยาสูบ มายามใดก็ได้กินแต่ยาสูบโอ้ย มื้อแลงนี่ก็รวยอีกถูกอีกล่ะ มีโชคมีลาภเด้อปู่ปาฏิหาริย์ทุกครั้ง มื้อแลงนี่หนูต้องรวยต้องรวยต้องรวยล่ะ สาธุสาธุสาธุถวายให้เด้อปู่ พันกอกพันยา สาธุสาธุสาธุบุญกุศลใดที่เฮ็ดได้สร้างมาเด้อปู่ขอฮานอยมาหม้องใดก็ได้คือเก่าปู่ว่าแต่มันถืกคุมื้อบ่เอาดอกสามตัว ขอฮานอยเมื่อวานให้สี่หกสี่เก้า ถ้าออกแบบอันนี้โอ้ บ่เคยขอฮานอยเพิ่นสามตัวเลยขอสองตัวก่อน รวย สาธุลูกหลานบ่มีหยังให้อนุโมทนาสาธุอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ในบุญกุศลที่สร้าง รวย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  เดี๋ยวสิมาเมียนให้อยู่ถืกเลขมื้อแลงสองสี่สี่สอง นี่มาถวายนะเจ้าค่ะท่านแม่ บ่ได้พกเลขธูปมาจุด จุดยามใดก็ออกเนาะฮานอยเนาะ ตำน้อย สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุเด้อแม่ นี่ หมากพลูพวงมาลัย ให้ลูกให้หลานแตกสามตัวตรงรัฐบาลเด้อแม่ขอให้มาเลขตองขอให้มาเลขตองขอให้มาเลขตองสาธุ สาธุ รวยๆเฮงๆโชคดีค่ะมื้อแลงรวยค่ะ ผู้ใดที่จะไปตำลาวกะขอให้แต่สามตัวตรงค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันวัดแสนสุขค่ะ